ทุกความคิดคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง นี่คือ LearntoThinker ช่องแห่งนักคิดที่เราจะเติบโตไปพร้อมกัน คำว่า ความสำเร็จ ฟังดูเป็นคำที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความซับซ้อนในใจของมนุษย์ เพราะแท้จริงแล้วไม่มีใครให้ความหมายของมันได้เหมือนกันเลย บางคนเห็นความสำเร็จเป็นการได้ทำสิ่งที่ใฝ่ฝัน บางคนคือการมีบ้าน มีเงิน มีชื่อเสียง ขณะที่อีกหลายคนกลับมองว่าความสำเร็จคือการได้ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องแข่งขันกับใคร สำหรับบางคนเพียงการได้ตื่นเช้ามา โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้าก็เพียงพอแล้วที่จะเรียกว่าสำเร็จ ความสำเร็จจึงไม่ใช่จุดหมายเดียวที่ทุกคนต้องไปถึงพร้อมกัน แต่เป็นประสบการณ์เฉพาะตัวที่สะท้อนคุณค่าภายในใจของแต่ละคน ในระดับลึก มนุษย์มีแรงขับภายในที่อยากรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย และความสำเร็จคือภาพแทนของความหมายนั้น เราไม่ได้ต้องการแค่ผลลัพธ์ แต่ต้องการความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า สมองของมนุษย์จึงผูกคำว่าความสำเร็จเข้ากับการมีชีวิตรอด และการได้รับการยอมรับจากกลุ่ม ซึ่งในเชิงวิวัฒนาการ การได้รับการยอมรับหมายถึงโอกาสรอดที่มากกว่า เพราะการอยู่ในกลุ่มที่ยกย่องกันทำให้เรามีที่พึ่ง มีความปลอดภัย และมีโอกาสสืบพันธุ์มากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป ความสำเร็จจากการอยู่รอดในถ้ำจึงแปลเปลี่ยนเป็นการอยู่รอดในสังคมที่ซับซ้อนกว่า เราเริ่มแข่งขันด้วยความคิด ด้วยสถานะ ด้วยภาพลักษณ์ ความสำเร็จจึงกลายเป็นเครื่องมือที่บอกว่าเรายังมีค่าในสายตาผู้อื่น แต่ขณะเดียวกัน มันก็เริ่มทำให้เราหลงลืมว่า ความสำเร็จที่แท้จริงไม่เคยต้องใช้ใครมาเป็นเครื่องวัดเลย ความรู้สึกชื่นชมที่เรามีต่อความสำเร็จของใครบางคน ไม่ได้เกิดจากเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่ฝังรากลึกมาจากธรรมชาติของสมองมนุษย์ ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มนุษย์เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน ผ่านการสังเกต การเลียนแบบ และการยกย่องผู้ที่ทำสิ่งที่ยากได้สำเร็จ เพราะนั่นคือสัญญาณของความสามารถในการเอาชีวิตรอด คนที่ล่าสัตว์ได้ คนที่หาทางออกจากป่าได้ หรือคนที่สร้างเครื่องมือได้ดีกว่า ย่อมกลายเป็นต้นแบบที่กลุ่มยกย่อง การชื่นชมจึงไม่ใช่เพียงอารมณ์ แต่คือกลไกทางวิวัฒนาการที่ทำให้เผ่าพันธุ์เราอยู่รอดมาจนถึงวันนี้ เมื่อเข้าสู่ยุคสังคมซับซ้อนขึ้น สมองมนุษย์ยังคงใช้กลไกเดิมในการรับรู้ความสำเร็จ เพียงแต่เปลี่ยนสนามจากการล่าสัตว์ มาเป็นการทำงาน การเรียน หรือการสร้างสิ่งใหม่ๆในโลกปัจจุบัน เราจึงรู้สึกชื่นชม คนที่ทำสิ่งยากได้ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักกีฬา ศิลปิน หรือแม้แต่คนธรรมดาที่ฝ่าฟันชีวิตจนไปถึงฝั่ง เพราะสมองแปลสิ่งนั้นว่า เขารอดได้ในโลกที่ยาก และส่วนหนึ่งในตัวเราก็รู้สึกปลอดภัยไปด้วย การชื่นชมจึงกลายเป็นภาษาทางอารมณ์ที่เชื่อมมนุษย์เข้าหากัน มันสะท้อนความหวังลึกๆว่า ถ้าเขาทำได้ เราก็อาจทำได้เหมือนกัน การเห็นคนประสบความสำเร็จจึงไม่ใช่เรื่องของเขา แต่คือการปลุกความเชื่อในตัวเราว่ายังมีทางไปต่อเสมอ เพียงแต่ความรู้สึกนี้จะเปลี่ยนแปลงทันที หากความชื่นชมนั้นปะปนด้วยการเปรียบเทียบ ซึ่งจะกลายเป็นอีกกลไกหนึ่งที่บิดเบือนความหมายของคำว่า ความสำเร็จในใจเราเอง เมื่อเรามองเห็นความสำเร็จของใครบางคน สมองจะเริ่มเปรียบเทียบอย่างอัตโนมัติ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เพราะกลไกทางจิตของมนุษย์ไม่ได้สร้างมาเพื่อเฉยเมยต่อความแตกต่าง แต่สร้างมาเพื่อประเมินตำแหน่งของตัวเองในฝูงชน เพื่อปรับตัวให้อยู่รอดในลำดับสังคม การเห็นใครสักคนทำได้ดีกว่า จึงกระตุ้นส่วนของสมองที่เกี่ยวกับการประเมินคุณค่าในตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มของความรู้สึกอิจฉาอย่างเงียบๆ ความอิจฉาไม่ได้เกิดจากความร้ายกาจ แต่เกิดจากความเจ็บปวด ความรู้สึกว่าตัวเรายังไปไม่ถึงในสิ่งที่อยากได้ ความสำเร็จของอีกคนสะท้อนเงาของความล้มเหลวในตัวเราเอง ความไม่พอใจที่เห็นเขาได้รับการยอมรับ กลับเป็นเสียงในใจที่ถามเราว่า แล้วเราล่ะทำไมยังอยู่ที่เดิม เสียงนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือการเตือนว่ามีบางส่วนในใจที่ยังไม่ได้รับการเติมเต็ม สิ่งที่น่าสนใจคือความอิจฉาและแรงบันดาลใจอยู่ห่างกันเพียงเส้นบางๆเท่านั้น หากเรามองความสำเร็จของคนอื่นเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราทำไม่ได้ มันจะกลายเป็นไฟที่แผดเผา แต่ถ้ามองว่าเขาทำให้เราเห็นว่าเป็นไปได้ ไฟนั้นจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อน การเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อย สามารถเปลี่ยนพลังของอารมณ์จากการทำร้ายตัวเอง ให้กลายเป็นพลังแห่งการพัฒนาได้อย่างลึกซึ้ง ในยุคของโซเชียลมีเดีย ความสำเร็จกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองเห็นได้ตลอดเวลา แต่กลับเข้าใจได้ยากกว่าเดิม เราไม่ได้เห็นกระบวนการของการพยายามอีกต่อไป เห็นเพียงผลลัพธ์ที่ถูกคัดสรรและตกแต่งแล้ว โลกเสมือนนี้ทำให้มนุษย์เชื่อว่า ความสำเร็จต้องมีรูปร่าง ต้องถ่ายรูปได้ ต้องโพสต์ให้คนกดหัวใจได้ การยอมรับจากผู้อื่นจึงเริ่มกลายเป็นเชื้อเพลิงหลักของความภาคภูมิใจในยุคนี้ เมื่อภาพแห่งความสำเร็จถูกเผยแพร่ซ้ำๆ สมองของเราจะสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นโดยไม่รู้ตัว มันเริ่มเชื่อว่าทุกคนต้องดูดี ต้องมีอะไรบางอย่างในมือ ต้องมีเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้นอยู่เสมอ ความสำเร็จจึงถูกทำให้กลายเป็นภาพมากกว่าความจริง ภาพที่อาจดูสุข แต่แฝงด้วยความเหนื่อย ภาพที่ดูมั่นใจ แต่ซ่อนความกลัวที่จะตกกระแส ความเปรียบเทียบจึงค่อยๆ กลายเป็นพิษทางใจที่ทำให้เรารู้สึกด้อยกว่า ทั้งที่ในความจริงเราก็แค่ใช้ชีวิตในเส้นทางที่ต่างออกไป สิ่งที่อันตรายคือ เมื่อเราตัดสินคุณค่าของตัวเองจากสิ่งที่คนอื่นเห็น มากกว่าสิ่งที่ตัวเองรู้สึก การเติบโตภายในจะเริ่มช้าลง เพราะเราไม่ได้ใช้เวลาเพื่อเข้าใจตัวเอง แต่ใช้เวลาเพื่อให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเราดีอยู่แล้ว ความสำเร็จที่ควรเป็นผลจากการเติบโต จึงกลายเป็นการแสดงบทบาทหนึ่งในละครชีวิต ที่ทุกคนต่างพยายามเล่นให้สมจริงที่สุด ทั้งที่ไม่มีใครรู้เลยว่า จริงๆ แล้วบทนี้ทำให้เรามีความสุขหรือเปล่า เมื่อพูดถึงการชื่นชมความสำเร็จ คำถามที่น่าสนใจ คือเราควรชื่นชมความสำเร็จแบบไหนกันแน่ ความสำเร็จที่เกิดจากการได้รับการยอมรับจากโลกภายนอก หรือความสำเร็จที่เกิดจากการเติบโตภายในใจของตัวเอง มนุษย์จำนวนมากเรียนรู้ให้ไล่ตามการยกย่องจากภายนอก เพราะมันให้รางวัลที่จับต้องได้ รู้สึกได้ทันที มีเสียงปรบมือ มีคำชม มีตำแหน่ง มีตัวเลขในบัญชี แต่รางวัลเหล่านั้นแม้จะเติมเต็มความภูมิใจในช่วงหนึ่ง กลับไม่เคยหล่อเลี้ยงหัวใจได้อย่างยาวนาน เพราะเมื่อเสียงปรบมือจบลง เรากลับต้องหาการยอมรับครั้งใหม่มาแทนที่เสมอ ตรงกันข้าม ความสำเร็จที่เกิดจากการเติบโตภายใน มักไม่ค่อยมีคนมองเห็น ไม่มีใครรู้ว่าเราผ่านอะไรมา ไม่มีเสียงชม ไม่มีคำประกาศ แต่กลับเป็นความสำเร็จที่มั่นคงและยาวนานกว่า เพราะมันเกิดจากการเอาชนะตัวเอง ไม่ใช่การเอาชนะใคร การให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา การกล้ายอมรับความจริง การเลิกเปรียบเทียบ การยืนหยัดแม้ไม่มีใครเห็น ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จที่ไม่ต้องโพสต์ แต่มีพลังเปลี่ยนชีวิตได้ลึกกว่า บางทีสิ่งที่เราควรเรียนรู้ไม่ใช่เพียงวิธีชื่นชมผู้อื่น แต่คือการเรียนรู้ที่จะชื่นชมตัวเองในจังหวะเล็กๆของชีวิต การก้าวผ่านวันที่ไม่อยากลุกจากเตียง การกล้ายอมรับความผิดพลาด การไม่หนีจากความจริง ทั้งหมดนี้อาจไม่มีใครพูดถึง แต่ในทางจิตวิทยา มันคือรูปแบบหนึ่งของความสำเร็จที่แท้จริง เพราะมันคือการเติบโตที่เริ่มจากภายใน ซึ่งไม่มีใครสามารถมอบให้ได้นอกจากตัวเราเอง เมื่อพูดถึงเป้าหมายของชีวิต แนวคิดของแต่ละวัฒนธรรม กลับสะท้อนมุมมองที่ต่างกันอย่างน่าสนใจ ฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะแนวคิดของอริสโตเติล เชื่อว่ามนุษย์ควรมุ่งไปสู่สิ่งที่เรียกว่ายูไดโมเนีย ซึ่งหมายถึงการดำรงชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ ไม่ใช่เพียงการมีความสุขแบบชั่วขณะ แต่คือการได้ใช้คุณค่าภายในตนเองให้สูงสุด เช่น ศิลปินที่ได้สร้างงานอย่างที่ใจรัก นักคิดที่ได้ใช้ความเข้าใจสร้างประโยชน์ต่อผู้คน ความสำเร็จในมุมนี้จึงเป็นการเดินทางที่สอดคล้องกับธรรมชาติแท้ของเรา ในขณะที่แนวคิดตะวันออก โดยเฉพาะในสายเซนหรือพุทธศาสนา มองเป้าหมายชีวิตต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แนวทางนี้ไม่เน้นการไล่ตาม แต่เน้นการปล่อยวาง มองว่าการตั้งเป้าหมายอาจกลายเป็นรากของความทุกข์ เพราะมันผูกเราไว้กับความคาดหวัง การไม่มีเป้าหมายจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นสภาวะของการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า โดยไม่ต้องมุ่งหวังผลลัพธ์ใด ความสงบในแนวคิดนี้ไม่ได้มาจากการได้ แต่จากการไม่ต้องได้ ทั้งสองแนวทางจึงไม่ได้ขัดกัน หากแต่เป็นสองด้านของการเติบโตทางจิตใจ ฝั่งหนึ่งชวนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีพลัง เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่งดงาม อีกฝั่งหนึ่งชวนให้เราเรียนรู้การหยุด เพื่อมองเห็นความงามที่มีอยู่แล้ว ความสำเร็จในยุคใหม่อาจไม่ใช่การเลือกข้างใดข้างหนึ่ง แต่คือการรู้จักจังหวะของทั้งการสร้างและการวางให้สมดุลในใจ การตั้งเป้าหมายในยุคใหม่ เริ่มเปลี่ยนแปลงจากเดิมอย่างชัดเจน เพราะโลกไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ความแน่นอนกลายเป็นของหายาก เทคโนโลยีและเศรษฐกิจเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าที่เราจะวางแผนระยะยาวได้เหมือนรุ่นก่อน เป้าหมายที่เคยมั่นคงในอดีต เช่น อาชีพเดียวตลอดชีวิต บ้านหนึ่งหลังที่อยู่จนแก่ หรือเส้นทางความสำเร็จแบบมีสูตรสำเร็จ กลับไม่สามารถใช้ได้ในปัจจุบันอีกต่อไป เมื่อโลกเปลี่ยนเร็วกว่าความคิด เป้าหมายที่ตายตัวจึงกลายเป็นกรงที่ขังเราไว้ในความเครียด มนุษย์ยุคใหม่จึงต้องเริ่มมองเป้าหมายไม่ใช่เป็นจุดหมายปลายทาง แต่เป็นทิศทางของการเติบโต เป้าหมายจึงไม่ใช่คำตอบ แต่เป็นเข็มทิศ การตั้งเป้าให้ตัวเองพัฒนาในด้านใดด้านหนึ่งอย่างต่อเนื่องสำคัญกว่าการบังคับให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นตามแผน เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความยืดหยุ่นกลายเป็นคุณสมบัติของผู้ที่อยู่รอดได้จริง เมื่อเรายึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป สมองจะตีกรอบให้ความสุขของเราผูกอยู่กับตอนจบของเรื่องราว แต่หากเราเปลี่ยนมุมมองให้เป้าหมายเป็นเพียงทิศทาง ที่พาให้เราได้เรียนรู้ เติบโต และเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราจะไม่กลัวความล้มเหลวอีกต่อไป เพราะแม้ไม่ถึงจุดหมาย ก็ยังได้สิ่งที่มีค่าที่สุดระหว่างทาง นั่นคือการรู้ว่าตัวเราเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนจากวันแรกที่เริ่มเดิน หลักจิตวิทยาการตั้งเป้าหมายแบบยืดหยุ่น หรือที่เรียกว่า Adaptive Goal Setting กำลังกลายเป็นแนวคิดสำคัญของคนยุคใหม่ แนวคิดนี้ไม่เน้นการบังคับให้ชีวิตต้องเป็นไปตามแผน แต่สอนให้เราปรับเป้าหมายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ และคุณค่าภายในใจ เพราะมนุษย์ไม่ได้มีพลังจำกัดเพียงเพื่อไปถึงเส้นชัย แต่ยังต้องรักษาความสุขระหว่างการเดินทางด้วย การตั้งเป้าแบบยืดหยุ่น จึงเปรียบเหมือนการแล่นเรือในทะเลที่เปลี่ยนกระแสลมได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องฝืนพายไปทิศเดิมเสมอไป แต่รู้ว่าจะหมุนใบเรืออย่างไร ให้ยังคงมุ่งไปในทิศทางที่ตั้งใจ ในเชิงจิตวิทยา เมื่อเป้าหมายถูกผูกกับคุณค่าภายนอก มากกว่ารางวัลภายนอก สมองจะลดระดับความเครียด ความกลัวความล้มเหลวลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะเราไม่ได้พยายามเพื่อตอบสนองสายตาคนอื่น แต่พยายามเพราะอยากเห็นตัวเองเติบโต เป้าหมายจึงกลายเป็นพื้นที่ของการค้นหาความหมาย ไม่ใช่การพิสูจน์ตัวตน การตั้งเป้าหมายแบบยืดหยุ่น ไม่ได้หมายความว่าเราจะละเลยวินัยหรือไม่มุ่งมั่น แต่คือการยอมรับความจริงของชีวิตว่ามีสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เสมอ เราสามารถปรับ เปลี่ยน หรือแม้แต่เริ่มใหม่โดยไม่รู้สึกผิด เพราะคุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่เรายืนอยู่ตรงไหน แต่อยู่ที่เรายังเลือกจะเดินต่อด้วยหัวใจที่ยังศรัทธาในเส้นทางของตัวเอง ตัวอย่างของคนที่เปลี่ยนเป้าหมายตามยุคสมัยให้เห็นได้ชัด มักไม่ใช่ผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเสมอไป แต่คือคนธรรมดาที่เริ่มมองชีวิตใหม่ เมื่อรู้ว่าการวิ่งตามสูตรความสำเร็จแบบเก่าทำให้ตัวเองเหนื่อยล้า ตัวอย่างเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ความสำเร็จในยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมีผู้ชมจำนวนมาก และไม่จำเป็นต้องถูกยอมรับโดยสังคมในทันที แต่คือการสร้างคุณค่าที่สอดคล้องกับจิตใจของตัวเอง บางคนเคยผลักดันตัวเองเพื่อไต่อาชีพให้เร็วที่สุด แต่วันหนึ่งกลับเลือกเปลี่ยนเส้นทางไปทำสิ่งเล็กๆ ที่มีความหมายมากกว่า บางคนเคยอยากเป็นคนที่ทุกคนรู้จัก แต่กลับพบความสุขจากการเป็นคนที่ตัวเองรู้จักได้อย่างแท้จริง บางคนทุ่มเทเพื่อสร้างชื่อเสียงในโลกภายนอก แต่สุดท้ายกลับพบว่าความสงบในชีวิตประจำวันมีค่ามากกว่าเสียงชื่นชมที่มาแล้วก็จากไป การปรับเป้าหมายเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงความล้มเหลว แต่คือการเติบโตที่ลึกขึ้น ในหลายกรณี การเปลี่ยนเป้าหมายไม่ได้เกิดจากความเบื่อหรือความล้มเหลว แต่เกิดจากการเรียนรู้ว่าความสำเร็จไม่ควรใหญ่เกินกว่าชีวิตของเราเอง การปรับเป้าหมายให้เล็กลง ไม่ได้ทำให้คุณค่าลดลง ตรงกันข้าม มันช่วยให้ชีวิตกลับมาชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไรจริงๆ ความสุขที่แท้จริงจึงไม่ได้มาจากการไปไกลที่สุด แต่มาจากการไปในที่ที่ใจรู้สึกว่าใช่ โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจเลย สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือความสำเร็จไม่เคยมีนิยามตายตัว มันไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอก ไม่ใช่สิ่งที่ใครต้องยอมรับ และไม่ใช่เส้นทางที่ทุกคนต้องเดินซ้ำกัน ความสำเร็จในความหมายที่ลึกซึ้งที่สุด คือการใช้ชีวิตในแบบที่หัวใจยอมรับได้ การตั้งเป้าหมายจึงไม่ควรเป็นภาระ แต่ควรเป็นพื้นที่ให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้ค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ และได้สัมผัสความสงบที่เกิดขึ้น จากการเลือกเส้นทางที่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน ท้ายที่สุด เป้าหมายของชีวิตอาจไม่ได้เกี่ยวกับการไปสูงที่สุดหรือเร็วที่สุด แต่เกี่ยวกับรู้ว่าทุกก้าวที่เดินมีความหมายอย่างไร ความสำเร็จที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องสวยงามในสายตาคนอื่น หากมันทำให้ชีวิตของเราชัดเจนขึ้น อ่อนโยนขึ้น และเป็นอิสระมากขึ้น นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะเรียกว่าเป็นความสำเร็จรูปแบบหนึ่งที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ แล้วเมื่อฟังเรื่องทั้งหมดนี้ ลองย้อนกลับไปถามตัวเองอีกครั้งว่า ความสำเร็จที่กำลังไล่ตามอยู่ มาจากความต้องการของหัวใจจริง ๆ หรือเพียงเพราะสังคมบอกว่านั่นคือสิ่งที่ควรมี และถ้าวันหนึ่งไม่มีใครปรบมือให้ ความสำเร็จแบบไหนที่ยังทำให้รู้สึกภูมิใจในตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ ฝากมุมมองไว้ในคอมเมนต์ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการเดินทางของความคิด แล้วเราจะไปด้วยกันที่นี่ LearntoThinker ช่องแห่งนักคิด พื้นที่แห่งการเรียนรู้